ได้ไหม
ได้เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูหน่อยค่ะเรื่องนี้เลยทำไมแย่งศพพ่อกันนะ
ปิดเบรกหน่อย อ๋อยังไม่จบอีกเหรอ
พี่น้องแย่งศพพ่ออ้าวเดี๋ยวมาดูค่ะความคืบหน้าในเรื่องนี้
โอ๊ย ต่างคนต่างแจ้งเลยนี่ตอนเนี้ยโอ้
ใช่ เดี๋ยวกลับมาดูกาญจนบุรีค่ะ
สภาผู้บริโภคร่วมกับภาคีเครือข่าย 10 สถาบันการศึกษา ปลุกพลัง Gen Z ร่วมกิจกรรมภายใต้โครงการ มิตรสู้มิตร ภาคีมหาวิทยาลัยขับเคลื่อนสังคม เสริมภูมิคุ้มกันภัยมิจฉาชีพออนไลน์ ส่งเสริมเยาวชนให้ร่วมผลิตสื่อสร้างสรรค์ที่สะท้อนปัญหาภัยกลโกงออนไลน์ เผยแพร่ความรู้ไปสู่กลุ่มเสี่ยงอื่นๆ ให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพ
ขอบคุณมหาลัยรังสิตแล้วก็อีก 9 มหาวิทยาลัยหวังว่าน้องนักศึกษาจากทั้ง 10 มหาลัยเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในการรณรงค์ในการสนับสนุนการสร้างความเปลี่ยนแปลงเรื่องภัยออนไลน์ร่วมกันกับสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะ
สำหรับ 10 สถาบันการศึกษาจาก 5 ภูมิภาค นักศึกษาจะได้ความรู้เกี่ยวกับการทำสื่อ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับภัยออนไลน์ต่างๆ ต่อยอดสู่การทำสื่อเตือนภัยเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคต่อไป
โจทย์ความเป็นภัยออนไลน์เนี่ยมีความใกล้ชิดกับนักศึกษามากเพราะนักศึกษาเองซื้อของบ่อยมากค่ะจูนติดง่ายมากเลยกับประเด็นที่ได้รับไปถ้าผลงานของนักศึกษามีติดแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ก็ฝากส่งต่อเพื่อให้เกิดการตระหนักรู้เรื่องสิทธิผู้บริโภคที่ยั่งยืนได้ต่อไปด้วยค่ะ